ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พบคนหวงแล้วหนึ่ง ตี๋ธนพลนะคะ เคลื่อนไหวหลังแอฟทักษอรเนี่ยลงภาพนี้ นับวันนะคะ ความสวยออร่ายิ่งเพิ่มทวีคูณนะคะสำหรับนางเอกหน้าหวานแอฟทักษอร และก็มักจะมีภาพสวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุคสายหวานหน้าเด็ก หรือว่าลุคแซ่บสุดเซ็กซี่ ออกมาให้เห็นผ่าน ไอ จี อยู่บ่อยๆนะคะ จนถูกคนใกล้ชิดหรือว่าเพื่อนร่วมรายการอย่างแม่ชมพู่เนี่ยแซวเป็นประจำค่ะว่าความรักมักจะทำให้คนหน้าเด็ก หลังจากที่โสดมานานหลายปีนะคะ แฟนๆเนี่ยต่างก็ลุ้นอยากให้คุณแม่คนสวยนะคะ มีรักครั้งใหม่ ล่าสุดนะคะ คุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพสายหวานหน้าเด็กกระโปรงยีนสั้นเสื้อเอวลอย กับรองเท้าบูทนะคะ บอกเลยว่าลุคนี้เนี่ยเกาหลีเกาใจสุดๆค่ะ พร้อมระบุอีโมจิหัวใจสีขาวและสีฟ้านะคะ หลังจากโพสต์นี้เนี่ยได้เผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีเพื่อนคนบันเทิงเนี่ยเข้ามากดหัวใจให้รัวๆนะคะ รวมไปถึงพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนชานนท์หรือว่านนกุลที่เข้ามากดหัวใจให้อย่างไวนะคะ พร้อมทั้งแฟนคลับมากมายเนี่ยที่ต่างเข้ามากดหัวใจและก็แซวคุณแม่แอฟนะคะ หลังจากที่เห็นคุณแม่เนี่ยมาในลุคสาวเกาหลีเกาใจนะคะ หน้าเด็กมากๆค่ะ อาทิชุดนี้ใส่ไปงานนนกุลมาเหรอคะ งั้นอันนี้ใครถ่ายน่ารัก แล้วก็มีบางคนนะคะ เข้ามาแซวว่าใส่ชุดนี้นนกุลชอบค่ะ น้องชื่ออะไรคะ เป็นเน็ตไอดอลเกาหลีที่กำลังเดบิวต์หรือเปล่าคะ น้องปีบอกมามีหน่อย เบาได้เบา เอฟ ซี จะตายแล้ว บางคนนะคะก็เข้ามาเม้นว่าลดอายุลงได้สิบปีเลยค่ะ แล้วก็มีบางคนนะคะแซวต่อว่าความรักมักจะทำให้หน้าเด็กค่ะ และหากเรานะคะย้อนไปเมื่อ หก มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดฉลองอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีของนักแสดงหนุ่มนนชานนท์หรือว่านนกุล ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ได้จัดงานแฟนมีตครั้งแรกนะคะ ชื่อว่า Level Up by นนกุลนะคะ ณ Grand Hall True Digital Park นะคะ พร้อมเปิดตัวชื่อแฟนคลับอย่างเป็นทางการนะคะ ก็คือ Clover นะคะ งานนี้เนี่ยก็มีเพื่อนๆในวงการนะคะ ไปร่วมงานกันเพียบค่ะ รวมไปถึงนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรนะคะ ก็ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดนนกุลถึงงานแฟนมีตติ้งนะคะ กับแฟนๆคลับด้วย พร้อมกับเผยความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานวันเกิดกับนนกุลบนเวทีด้วยนะคะว่าตื่นเต้นเช่นเดียวกัน ดีใจที่ได้เป็นส่วนร่วมในงานวันนี้ด้วย เชื่อว่าปีนี้น่าจะเป็นวันเกิดที่นนท์มีความสุขมากๆ ที่ได้มาเฉลิมฉลองกับทุกคนที่นี่ และแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคน และแอฟก็ดีใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วย Happy Birthday อีกรอบด้วยนะคะ ขอให้เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไป ก็เป็นโมเมนต์ที่พี่สาวนะคะ ไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องเนื่องในงานวันเกิดนะคะ และงานนี้เนี่ยเรียกเสียงกองเชียร์นะคะ จากแฟนคลับที่จิ้นคู่แอฟนนกุล กรี๊ดไปทั่วหอกันเลยทีเดียวค่ะ และเรานะคะก็จะไม่พูดถึงอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่เป็นขาประจำแล้วก็คอย support คุณพี่คนสวยทุกช่องทางนะคะอย่างพระเอกรุ่นน้องตี๋ธนพลก็ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมหลังจากที่หนุ่มตี๋นั้นนะคะได้เห็นโพสต์ของคุณพี่คนสวยนะคะก็เข้ามากดหัวใจให้รัวๆตามหลังหนุ่มนนกุลมาติดๆเลยค่ะท่านผู้ชมแหมๆก็ดูออกแหละค่ะว่าคอยให้กำลังใจและก็ส่งใจอยู่ห่างๆแบบห่วงๆค่ะท่านผู้ชมต่อมานะคะด้านพระเอกรุ่นน้องตี๋ธนพลนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี นะคะหลังจากที่คุณพี่แอฟเนี่ยโพสต์ภาพได้ไม่นานนะคะโดยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่าหาวเอาไว้ใช้กับง่วงหวงเอาไว้ใช้กับเธอพร้อมกับอีโมจิรูปตาเยิ้มนะคะแก้มแดงปากจูแล้วก็มีแฟนคลับนะคะเข้ามาส่งกำลังใจพร้อมกับแสดงความคิดเห็นนะคะอาทิอย่าหวั่นไหวกับกระแสตอนนี้นะคะเชียร์อยู่ตลอดค่ะบางคนนะคะก็เข้ามาตอบกลับว่าสู้ๆนะคะตอนนี้กระแสแรงอย่าน้อยใจนะยังเชียร์คู่ตี๋แอฟค่ะห่วงได้แต่เก็บไว้ในใจทำไมไม่ไปบอกพี่เขาพี่เขาไม่รู้เลยคิดว่าตี๋ไปร่วมสนุกค่ะแล้วก็มีคนมา reply ตอบกลับนะคะว่าโอ้ยอยากให้พี่เขารู้ใจน้องตี๋ว่าไม่ได้เข้าไปร่วมสนุกค่ะบางคนก็เข้ามาแซวว่าห่วงใครคะตี๋น้อยใช่พี่สาวคนสวยหรือเปล่าแล้วก็มีคนเข้ามา reply ตอบกลับนะคะว่าหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะบางคนนะคะก็แซวว่าห่วงพี่แอฟก็บอกเขาไปตรงๆไม่ใช่มาบอกผ่านโซเชียลและบางคนนะคะก็แซวว่าอาการมันชัดเจนทั้งห่วงและหึงแม้แม้แม้พบคนห่วงและหนึ่งอัตราค่ะท่านผู้ชมก็อย่างว่าแหละค่ะกระแสความฮอตของคุณพี่คนสวยนะคะช่วงนี้เนี่ยแรงเกินต้านสวยมีออร่าถ้ามีภาพร่วมเฟรมกับใครนะคะก็ต้องมีหัวใจฟูเป็นธรรมดาค่ะแต่เอ๊ที่ได้ยินมานะคะคุณพี่คนสวยเนี่ยออกมาพูดชัดแล้วนะคะว่าสถานะนนกุลเป็นน้องที่ร่วมเล่นละครด้วยกันแค่นั้นค่ะไม่มีอะไรตี๋ไม่ต้องห่วงและก็หึงนะคะท้ายนี้นะคะการที่เราจะรักใครชอบใครเชียร์ใครนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่สวยงามเชียร์ได้จิ้นได้นะคะแต่ว่าก็ขอให้เชียร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพแล้วก็อยู่บนขอบเขตด้วยนะคะ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือเพ้อเวลาห่างกันสามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้
ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ